คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับปลูกผักชีฝรั่งในกระถาง ให้แตกยอดเร็วใบเขียวสวยค่ะ ทำได้ง่ายมาก ใช้ระยะเวลาสั้น ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะ เรามาดูวิธีปลูกในคลิปนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักผักชีฝรั่งกันก่อนค่ะ ผักชีฝรั่งเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผักชีใบเลื่อย ใบเนี่ยจะมีลักษณะยาว มีหยักเหมือนใบเลื่อยค่ะ วิธีปลูกผักชีฝรั่งทำได้สองวิธีนะคะ ก็คือปลูกด้วยเมล็ดกับปักชำค่ะ ในคลิปนี้เรามาบอกเคล็ดลับการปลูกผักชีฝรั่งด้วยวิธีปักชำ เพราะทำง่ายและใช้ระยะเวลาสั้นกว่าการเพาะเมล็ดค่ะ เรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ชุดแรกเลยจะเป็นอุปกรณ์สำหรับปลูกค่ะ อันดับแรกเลยก็คือกระถางขนาด สิบ นิ้ว กาบมะพร้าวสับ ดินผสม น้ำส้มควันไม้ ขวดพ่นฝอยค่ะ แล้วก็ต้นผักชีฝรั่งค่ะ วัสดุอุปกรณ์ชุดที่สองเป็นวัสดุที่ใช้สำหรับการดูแลรักษาค่ะ ก็จะมี อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนนมสด ฟอกกี้สำหรับพ่นฮอร์โมนนมสด ปุ๋ยเปลือกไข่ บัวรดน้ำ และก็มูลไส้เดือนค่ะ อันดับแรกเลยเรามาเตรียมต้นผักชีฝรั่งกันก่อนค่ะ ผักชีฝรั่งนี้นะคะ ซื้อมาจากตลาด แล้วเราก็ตัดใบไปทำอาหาร แล้วก็ให้เหลือตรงบริเวณโคนต้นให้ยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้วค่ะ ส่วนรากเนี่ยเราก็ตัดรากออก ให้เหลือติดโคนต้นไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ ตัดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาผสมดินปลูกกันค่ะ โดยใช้ดินใบก้ามปูหมักผสมแกลบหมัก แล้วก็ปุ๋ยคอก อัตราส่วน สามต่อหนึ่งต่อหนึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็นำกาบมะพร้าวสับเนี่ยมารองก้นกระถางก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ตักดินผสมใส่ลงไปจนเต็มขอบกระถาง ใช้มือเกลี่ยหน้าดินให้เรียบด้วยนะคะ จากนั้นก็นำต้นผักชีฝรั่งมาปลูกได้เลยค่ะ ต่อไปก็ใช้มือเจาะทำหลุมก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ต้นผักชีฝรั่งลงไป ใช้มือกดโคนต้นเบาๆ ปลูกให้แต่ละต้นห่างกันประมาณ สองถึงสาม นิ้ว กระถางสิบนิ้วเนี่ยนะคะ เราจะปลูกได้หกต้นค่ะ วันนี้เราปลูกสองกระถางนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรดให้ชุ่มค่ะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะช่วยป้องกันรากไม่ให้เน่า และก็ทำให้ต้นเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็นำกระถางไปวางไว้ในที่ร่ม ไม่ให้โดนแดดสามวันค่ะ การดูแลรักษาช่วงนี้เราจะรดน้ำวันละสองครั้งเช้าเย็นทุกวันค่ะ วันที่สี่แล้วนะคะ เราก็นำกระถางออกมาวางบริเวณที่มีแดดอ่อนๆ หรือจะวางใต้ร่มไม้ก็ได้ค่ะ สังเกตดูจะเห็นว่าต้นผักชีฝรั่งเริ่มแตกใบอ่อนออกมาทุกต้นเลยค่ะ การดูแลรักษา ใช้ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวอย่างใดอย่างหนึ่ง ผสมน้ำรด ห้าวันครั้งค่ะ เราจะโรยปุ๋ยเปลือกไข่เพื่อบำรุงรากให้แข็งแรง เมื่อต้นมีอายุ สิบถึงสิบห้า วันค่ะ เราจะพ่นฮอร์โมนนมสดตอนเช้าก่อนเวลา แปดโมงเช้า สามวันครั้งค่ะ สังเกตดูถ้าดินยุบตัวลง ก็กลบหน้าดินด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยนะคะ เรามาดูเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้ต้นผักชีฝรั่งแตกยอดเยอะ ใบเขียวสวยกันค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งค่ะ ดินปลูกผักชีฝรั่งเนี่ยต้องเป็นดินที่ร่วนซุยระบายน้ำได้ดี ผักชีฝรั่งอ่ะจะเจริญเติบโตได้ดีกับดินที่มีส่วนผสมของปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ เคล็ดลับข้อที่สอง ผักชีฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ชอบแดดจัดนะคะ เราควรวางกระถางปลูกในที่ร่มรำไร จะทำให้ต้นเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ถ้าโดนแดดจัดใบจะเหลืองและเหี่ยวเฉาได้ค่ะ เคล็ดลับข้อที่สาม ผักชีฝรั่งจะติดดอกเร็วมากค่ะ เราควรใช้กรรไกรเนี่ยตัดตรงโคนของดอกออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าปล่อยให้ติดดอกต้นจะแก่และตายเร็วค่ะ ตัดผักชีฝรั่งไปทำอาหาร เราจะตัดเฉพาะส่วนของใบล่างนะคะ ให้เหลือตรงยอดไว้เพื่อให้แตกใบใหม่ขึ้นมาอีก หลังจากเราตัดใบแล้ว เราก็ดูแลรักษาต้นต่อไปค่ะ จะทำให้เราเนี่ยตัดใบไปทำอาหารได้หลายๆครั้งนานหลายๆเดือนเลยค่ะ โดยทั่วไปจะนิยมนำใบผักชีฝรั่งมาประกอบอาหารพวกลาบ น้ำตก หรือเป็นเครื่องเคียงอาหารพวกแหนมเนืองค่ะ ผักชีฝรั่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นอาหารแล้วยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยขับเหงื่อ และช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายของเราด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีปลูกผักชีฝรั่งทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ช่วยคอมเมนต์มาดูกันนะคะ ว่าผักชีฝรั่งเนี่ยเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้าง คลิปต่อไปมารอดูกันนะคะ ว่าปู่ย่าจะปลูกอะไรกัน ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ